สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงิน Crypto ฟรีจากการเล่นเกมนะครับผมเป็นแอปมาใหม่เลยนะครับทำเงินเข้ากระเป๋า Binance นะครับผมแล้วก็มี FaucetPay ด้วยนะครับ1ดอลลาร์นะครับสูงสุดที่ 20 ดอลลาร์เลยนะครับผมตรงนี้ทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจนะครับที่จะทำเงิน Crypto ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงิน Crypto ฟรีจากการเล่นเกมนั่นเองนะครับผมเป็นแอปมาใหม่นะครับผมจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นการสมัครการใช้งานรวมไปถึงการถอนเงินนะครับใครสนใจหรือว่าเป็นสายเหรียญ Crypto อยู่แล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครกันเลยนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับโอเคนะครับในส่วนของแอปที่เราจะใช้ในการทำเงินนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับในส่วนของ Android นะครับก็ให้เราเข้ามาที่ Google Play Store นะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับก็จะขึ้นชื่อและก็ตัวรูปแอปไว้ให้นะครับตัวแอปเนี่ยจะเป็นตัวหนังสือเลยนะครับแล้วก็พื้นหลังสีส้มนะครับตามนี้นะครับให้เราทำการติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยนะครับถ้าเราค้นหาแล้วไม่เจอสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้นะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปนี้นะครับวิธีการสมัครก็กดเปิดแอปขึ้นมาพอเราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับผมให้เรากดอันแรกเลยนะครับในกรอบสีเขียวนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะมีช่องทางการสมัครนะครับผ่าน Google นะครับสำหรับช่องทางผ่าน Google นะครับก็คืออีเมลแต่ถ้าเรากดสมัครแล้วมันไม่ผ่านหรือว่ามันไม่ได้เนี่ยให้เรากดด้านล่างนะครับคำว่า sign up email นะอันที่ 3 เลยกดเข้าไปตรงนี้นะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากดฝั่งซ้ายมือนะครับผมอันนี้นะครับผมเพื่อที่จะทำการสมัครนะครับอันนี้ผมเลือกช่องทางการสมัครเป็นในส่วนของอีเมลนะครับผมไม่ได้สมัครผ่านตัว Google นะโดยอันแรกนะครับให้เราตั้ง username นะครับตั้งชื่อลงไปในช่องที่1นะครับเป็นชื่อเล่นชื่อจริงภาษาอังกฤษลงไปในช่องนี้ได้เลย 2 คืออีเมลนะครับให้เราใส่อีเมลของเราลงไปอีเมลที่เราสามารถเข้าไปเช็คยืนยันด้วยนะครับผมแล้วก็กรอกอีเมล จากนั้นนะครับผมตั้งรหัสผ่านนะครับเราก็ตั้งรหัสผ่านอย่างน้อย 8 ตัวขึ้นไปเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กแล้วก็ตัวเลข จากนั้นนะครับกดการสมัครในกรอบสีส้มได้เลย จากนั้นเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาให้เราทำการล็อกอินหรือว่าเข้าสู่ระบบนะครับให้เราทำการกรอกชื่อนะครับตามที่เราสมัครไว้นะครับผมหรือว่ากรอกอีเมลนั่นเองนะครับแล้วก็กดล็อกอินได้เลยนะพอเรากดล็อกอินนะครับผมก็ให้เราทำการเลือกภาษานะครับในส่วนของภาษามีเพียง4ภาษาเท่านั้นนะครับมีในส่วนของอังกฤษนะครับอินเดียอันนี้ไม่รู้ว่าประเทศอะไรนะ แล้วก็อันนี้เป็นตุรกีนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ผมแนะนำเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะ น่าจะทำง่ายที่สุดละนะครับ พอเรานะครับเข้ามาในส่วนของหน้าแอปนะครับผมมันก็จะขึ้นทั้งหมดประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ผมสมัครครั้งแรกแล้วก็ทดลองเล่นครั้งแรกเหมือนกับเพื่อนๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะแนะนำทีละเมนูแบบละเอียดนิดนึงแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกเดี๋ยวเพื่อนๆหลายคนเนี่ยจะไม่เข้าใจว่าการทำเงินจากแอปนี้ต้องทำตรงไหนอย่างไร นะครับให้เราดูทีละเมนู หน้าจอหลักก็จะมีประมาณนี้นะครับมี 3 ขีดที่ด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับผมจะมีแท็บเมนูเพิ่มเติมนะครับในส่วนของเมนูตรงหน้านี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะอันแรกนะครับเป็น invite นะครับเป็นในส่วนของระบบการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติม ในการแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับเรากด invite ตรงนี้เนี่ยแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางต่างๆ ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok เราสามารถแชร์ออกไปได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถและก็เทคนิคของแต่ละบุคคลได้เลย ในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนยังไงก็ฝากรหัสโค้ดไว้ด้วยนะครับ 609417 นะครับผมต่อมานะครับผมอันที่2นะครับ gift card นะครับผมตัวนี้จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับการถอนเงินเนี่ยก็จะมีช่องทางการรับเงินตามนี้เลยที่เขากำหนดไว้นะครับก็คือกระเป๋า FaucetPay Payeer Binance และก็ PayPal เราสามารถเลือกใช้ได้เลยว่าเราจะใช้กระเป๋าไหนในการรับเงิน FaucetPay เป็นกระเป๋าที่สมัครง่ายนะครับไม่ต้องยืนยันตัวตนเยอะสามารถไปสมัครกันได้เดี๋ยวผมจะแนบรายละเอียดวิธีการสมัครกระเป๋า Faucet Binance และก็ PayPal ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันเนาะในส่วนของ PayPal ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่า PayPal ตอนนี้เนี่ยมันยังมีปัญหาอยู่นะครับในการรับเงินจากเว็บไซต์จากแอปต่างๆนะครับผมก็จะแนะนำเป็น Faucet แล้วก็ Binance แล้วกันเนาะสำหรับการถอนเงินของ FaucetPay นะครับจะเริ่มต้นที่ 0.25 ดอลลาร์นะครับคะแนนเริ่มต้นในการถอน 3,000 คะแนน และก็สูงสุดที่ 20 ดอลลาร์นะครับ 19,500 100,000นะครับผม 195,000เนาะในการถอนเงิน 20 ดอลลาร์นะครับผม แล้วก็ Binance นะครับผมเริ่มต้นที่ 0.5 ดอลลาร์นะครับ ก็ถอนได้ที่ 20 ดอลลาร์เนาะใช้คะแนนเท่ากันเลยครับ แล้วก็ Payeer นะครับผม Payeer เนี่ยเริ่มต้นที่ 0.25 นะ ถอนได้สูงสุดที่ 20 ดอลลาร์เหมือนกันนะครับผม เมนูต่อไปนะครับผมรูปสายฟ้านะครับในส่วนของโปรโมทนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการโปรโมทรหัสโค้ดหรือว่า buy code buy con นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องทำอะไรนะ แต่ว่ามันมีคำว่าดูวิดีโอ เราสามารถดูวิดีโอรับคะแนนได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ต่อมาก็จะเป็นเมนูที่ 4 นะครับ History นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของประวัติในการรับคะแนน และก็ประวัติในการถอนเงินของเรานะครับ สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการกรอกข้อมูลโปรไฟล์นะครับ ตรงหน้านี้เลย ส่วนเมนูอื่นๆต่างๆเนี่ยก็เป็นในส่วนของตัวแอปแล้วนะครับ ก็จะมีการติดต่อ support นะครับผม ถ้าเราอยากจะแจ้งปัญหาหรือว่าอะไรนะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของหน้าจอหลักนะครับ ในการทำคะแนน ในการหาคะแนนนะครับ มี 4 เมนูด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะมี Daily Bonus นะครับการเช็คอินนะครับในแต่ละวัน เมื่อเราเข้าใช้งานเนี่ย เราสามารถกดเช็คอินในการรับคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมได้นะ โอเคนะครับ ผมได้ทำการกดเช็คอินไปแล้วนะครับ ผมได้รับมาที่ 10 โบนัสนะครับ ด้านล่างเมื่อกี้นะครับ ต่อมาก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการทำ offer นะครับ ในส่วนของตัวแอปนะ รับในส่วนของ 50 คะแนนเหรียญทองนะครับ แล้วก็มารีวิวนะครับ The App นะ ในส่วนของการรีวิวนะครับ ก็กด Submit นะครับผม แล้วก็ทำการนะครับผมในส่วนของ การถ่ายรูปนะแล้วก็แชร์ลิงก์นะครับผมในส่วนของการรีวิวแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปทำได้ แต่ผมยังไม่ทำแล้วกันสำหรับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ redeem code นะครับcoin นะก็คือการถอนเงินนั่นแหละนะครับ อันเดียวกัน ต่อมาอันสุดท้ายนะครับผมตรงนี้ที่เป็นถุงเงินเขียวนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องทางนะครับในการทำเว็บไซต์เกี่ยวกับการตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามที่หลาย ๆ คนเนี่ยเคยทำกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันมีเว็บไซต์ที่เราเคยผ่านๆมาอยู่แล้วเนาะอย่างเช่น Time War Profit นะครับผมแล้วก็มีอีกหลาย ๆ เว็บที่เราเคยทำอยู่แล้วนะสำหรับสายแบบสำรวจนะครับ เราก็ลองทำดูได้สำหรับตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับเราก็มาดูด้านล่างตรงนี้นะครับ ผมจะมีเมนูให้เราเข้าไปทำคะแนนเพิ่มเติมนะครับ อันที่1นะครับผมเป็น Lucky Spin นะครับสำหรับ Lucky Spin เนี่ยก็กด Play นะครับเพื่อที่จะทำการหมุนวงล้อแค่นั้นเลยนะครับในส่วนของวิธีการเล่นอันนี้เล่นง่ายนะครับผมเราไม่ต้องทำแบบสำรวจก็ได้นะเรามาเล่นเกมก็ได้นะครับยังมีอีกหลายเกม แล้วก็ยังอีกหลายเมนูในการเล่นนะครับตัวนี้จะเป็นโฆษณาก่อนนะครับตรงนี้นะครับผมก็ได้รับคะแนนมาที่3คะแนน11คะแนนนะครับเราก็ทำการกด Play นะครับเพื่อที่จะทำการหมุนวงล้อต่อได้เลยนะครับต่อมาฝั่งขวานะครับผมอันที่2ครับที่เป็นรูปเครื่องหมายคำถามนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการตอบคำถามนะครับเป็นการบวกลบคูณหารนะครับบวกตัวเลขเนาะตรงนี้มีคำตอบเท่าไหร่เราก็ตอบลงไปในช่องนี้นะครับจากนั้นเราก็กด submit นะครับผมจากนั้นก็รอโฆษณานะครับสักครู่เดียวนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะได้รับคะแนนขึ้นมาด้านล่างนะครับบวกมาที่8นะครับผมตรงนี้เนี่ยตอบได้วันละ10 ครั้งนะครับผม9บวก29 เท่าไหร่เราก็ตอบลงไปนะครับผมต่อมาเรามาดูอันที่3นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการ scratch card นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการขูดบัตรการ์ดนะนี่ครับกดเข้ามาเราก็ขูดบัตรแบบนี้เลยนะครับวันละ10 ครั้งนะครับอันนี้เล่นง่ายสุดละนะครับผมจากที่ผมดูมานะครับก็ขูดบัตรแบบนี้เลยนะครับโอเคนะครับก็มีอีกหลาย ๆ เมนูนะทุกคนก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับตัวนี้มันเล่นง่ายนะครับผมเล่นไม่ยากนะครับทุกคนเนี่ยก็ต้องลองกดเล่นดูก่อน ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็กดเล่นดูทุกเมนูแล้วนะอันนี้มันเล่นง่ายมากนะครับผมไม่ยากเราก็ทำคะแนนเก็บคะแนนสะสมไปเรื่อยๆได้เลยนะครับคะแนนของเราดูที่3ขีดนะครับถ้าเราจะถอนเงินเนี่ยเราก็กดมาที่คำว่าถอนเงินนะครับผมการถอนเงินไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะในส่วนของกระเป๋า FaucetPay เนี่ยเริ่มต้นที่ 0.25 ขั้นต่ำนะครับ 3,000 คะแนนนะครับกดเข้ามาแล้วนะครับในส่วนของ FaucetPay นะครับให้เราใส่อีเมลนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินได้เลยสำหรับ Binance นะครับ Binance นี้ก็ไม่น่าจะยากนะครับผมกรอกในส่วนของID นะครับ Binance นะครับผมเป็นเมลนะครับ and Pay ID นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนและการนอกในการถอนเงินนะครับ Payee นะครับ Payee น่าจะเป็น ID นะครับผม ID ของ Payee นะครับแล้วก็ PayPal อันสุดท้ายนะครับสำหรับ PayPal เนี่ยน่าจะเป็นการกรอกอีเมลนะครับอีเมลของ PayPal เนาะนี่คือการทำเงินแล้วก็การถอนเงินนะครับถ้าผมครบยอดขั้นต่ำเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปถอนให้ว่ามันจ่ายหรือว่าไม่จ่ายใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ